ทันทุกข้อมูลข่าวสาร ทุกสถานการณ์ที่น่าสนใจ กับรายการคุยข่าวเช้า ทุกวันจันทร์ พุธ พฤหัสบดี และศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทางสวทปัตตานี FM 101 MHz แล้วคุณจะทันทุกข้อมูลข่าวสารก่อนใคร
สวัสดีคุณฟังครับผ่านผมอัศรีอัสมะแอร์นะครับคุณผู้ฟัง ต้องเรียกทักทายก่อนเพราะว่าผมนัดท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานอุตุนิยมวิทยาจังหวัดปัตตานีท่านสุนทรพระโคตรนะครับมาพูดคุยกันถึงสภาพอากาศในยามนี้นะครับเพราะว่าหลายส่วนหลายฝ่ายเนี่ยหลายหน่วยงานราชการเนี่ยได้มีการตระเตรียม อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะเร่งระบายน้ำให้มันไม่ขังไม่ท่วมขังมันอย่างที่ปีที่แล้วที่เกิดขึ้นหรือคาบเกี่ยวมาจนถึงช่วงต้นปีนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ คุณผู้ฟังครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านสุนทรพระโคตรนะครับท่านผู้อำนวยการ สถานีอุตุนิยมวิทยา จังหวัดปัตตานีสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับได้ยินชัดเจนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม ต้องรบกวนเวลานะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ฟ้าฝนตามที่มีประกาศจากทางจังหวัดปัตตานีนะครับที่ให้มีการตระเตรียมนะฮะแล้วก็มีการเฝ้าระวัง ในช่วงของ ฝนตกหนักๆแบบนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 22 เป็นต้นมา เมื่อคืนฝนตกหนักมากแล้วก็เมื่อในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักมากคือบรรยากาศตอนนี้มันเกิดจาก มันเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็มันจะมีการพัฒนา ให้มีความรุนแรงมากขึ้นหรือว่ามันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีมันเป็นอย่างไรบ้างครับเชิญท่านผอ.ครับ
ครับผมสภาพอากาศบ้านเราในช่วงนี้ครับก็มีฝนเข้ามาเรื่อยๆก็อาจจะมีตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับก็
ครับ
ปัจจัยหลักที่ทำให้ฝนตกในช่วงนี้ก็มาจากมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับที่ได้แผ่เข้ามาเป็นระลอกระลอกสังเกตว่า
ครับ
ทำให้มีฝนตกเป็นเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
ซึ่ง ไอ้ปัจจัยที่ว่านะครับคือมวลอากาศเย็นนี่แหละมันส่งผลทำให้ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงซึ่งก็ส่งผลทำให้ฝนบ้านเราโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับโดยเฉพาะตอนล่าง
ครับ
สุดนะครับ
ครับ
มีฝนตกชุกหนาแน่นนะครับมันเป็นวัฏจักรของฤดูมรสุมครับ
ครับ
จะสังเกตทุกๆปีก็ ตุลา พฤศจิกาธันวาและก็ต้นมกรา นะครับ
ครับ
ก็จะมีพายุหมุนเขตร้อนเข้ามาผสมลงเป็นบางปีนะครับผม
อืม คาดว่าไอ้พายุหมุนเขตร้อนเนี่ยจะมีไหมฮะในทฤษฎีของทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยฮะ
ครับผมในทางสถิติเรา ก็พายุ หมุนที่ก่อตัวที่เริ่มก่อตัวมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ครับ
ก็จะมีผลต่ออากาศบ้านเราเนี่ยก็ทางสถิติวันลูกสองลูกครับผมในแต่ละปีอาจจะไม่เข้าโดยตรงอาจจะเข้าทางแถบอื่นแต่ก็มีผลต่อสภาพอากาศบ้านเราครับ
อืม ครับ
1 ถึง 2 ลูกซึ่งมันก็จะ เกิดในช่วงเดือนหน้าเดือนธันวาครับผม
อืม
ตรงนั้นเราก็ต้องติดตามเฝ้าระวังและติดตาม การก่อตัวของมันครับแล้วเราก็จะมีการประกาศแจ้งเตือนให้พี่น้อง ประชาชน ทางสื่อเป็นระยะระยะนะครับไม่ต้องกังวลนะครับผม
ครับ ไอ้เจ้ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมเนี่ยมาจากทางไหนครับ
อ๋อมาจากประเทศจีนครับ
ก็คือเดิมๆที่เรา
มาจาก ใช่
ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารก็คือมาจากประเทศจีน
ใช่มา ครับมันจะเริ่มแผ่ลงมาตั้งแต่เดือนตุลา
ครับ
เรื่อยมานะครับก็คือลมหนาวเนี่ยนะครับมวล
อืมอืม
อากาศเย็นคือลมหนาวภาคอื่นเขาหนาวแต่ภาคใต้เราเนี่ยมันไม่หนาวแล้วครับเพราะว่ามวลอากาศเย็นตัวนี้พอมันผ่านอ่าวไทยผ่านทางมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมันก็ไปหอบเอาความชื้นในทะเล
<chuckles> ครับ ครับ อืม ครับ
เกิดก่อเป็นฝนเข้าปะทะแนวชายฝั่งก็คือภาคใต้เราฝั่งตะวันออกครับ
อ๋อทฤษฎีมัน
ก็เกิดในช่วงนี้นะครับฝนภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ย
ครับค
ฝนจะเริ่มตกช่วงหนาแน่นครับผม
ือทฤษฎีมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะคือ
ใช่ครับใช่ใช่แต่เป็นลูปมันเลยครับเป็นลูปของแต่ละปีเลยครับ
ไม่คือ อืม
ครับผมแต่จะหนักเบาอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับก็อย่างที่นำเรียนไปว่าไอ้
ท่าน ครับ
มวลอากาศเย็นมันจะแผ่ลงมาเป็นระลอกดึงกันอยู่
ครับ
เป็นระลอกระลอกครับหนักบ้างเบาบ้างถ้าแผ่ลงมาแรงมาก ก็ส่งผลทำให้ฝน หนัก
หนัก
ถึงหนักมาก
อืม
ครับผม
ท่านผู้บริการคือพื้นที่ใดบ้างนะฮะในพื้นที่จังหวัดปัตตานี สามารถที่จะ จำแนกเป็นรายอำเภอได้ไหมฮะว่ามีพื้นที่หนักเบาปริมาณน้ำฝนเท่าไหร่อำเภอนั้นอำเภอนี้ครับเชิญครับ
อ๋อครับผมคือในทางสถิติปกติเนี่ย พื้นที่ที่อยู่บริเวณแนวชายฝั่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าฝนมันเป็นฝนที่มาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือคือพัด จากด้านตะวันออกของอ่าวไทย
ครับ
เข้าปะทะ ชายฝั่งซึ่งอำเภอที่อยู่แนวชายฝั่ง เมืองยะหริ่งปานาเละ
สายบุรี
ไม้แก่นสายบุรีใช่ครับอำเภอ
อ่า เมืองด้วยใช่ไหมฮะ
เหล่านี้จะโดนจะเป็น ด่านแรก
ครับ
ที่เจอกับ แนวกลุ่มฝนแต่อำเภอที่ลึกเข้าไปข้างในอย่างโคกโพน้องจิกอะไรเข้าไปข้างในอะไรเนี่ย
ครับครับ
มายออะไรเนี่ยคือฝนก็ ไม่มากเท่า
อืมอืม
แถบอำเภอบริเวณชายฝั่งนะครับเพราะว่าปริมาณตกก็เบาลงแต่ก็ยังถือว่าก็อยู่ในเกณฑ์ตกหนักอยู่ครับเพราะว่า
ยัง ครับ ครับ
ค่าเฉลี่ยที่เราให้ไว้ในเดือนนี้ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยฝนก็คาดว่าเฉลี่ยแต่ละอำเภอก็ตกประมาณ350ถึง400มิลลิเมตรครับ
คือตลอดทั้งเดือนคือนับยังไงฮะตลอดทั้งเดือนหรือว่าตก
ฝนรายวันครับฝนตกแต่ละวันจนถึงสิ้นเดือน
เท่าไหร่นะฮะ300
ค่าเฉลี่ยปกติมัน400ครับ 399ครับค่าเฉลี่ย30ปี
อ๋อ อ๋อ300 อืมอืมอืม
ที่เราเฉลี่ยไว้ประมาณ400แต่โดยเฉลี่ยแต่ละอำเภอนี่ที่ผ่านมาในทางสถิติที่เราเก็บสถิติข้อมูลไว้นะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ350อัพขึ้นไปทางนั้นนะครับ
ครับ
ครับผมแต่จะ อาจจะน้อยกว่าบริเวณอำเภอที่อยู่แนวชายฝั่งของอ่าวไทยครับผม
ครับต้องถามท่านผู้บริการว่าอย่างในช่วงตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยในเขตตัวเมืองนะในเขตอำเภอเมืองเนี่ย ถือว่าฝนตกหนักแล้วหรือยังในลักษณะแบบนี้ครับ
เกณฑ์ฝนตกหนักเราให้ไว้ที่ 35.1 มิลลิเมตรครับถ้าต่อวันนะครับต่อวัน
ครับครับ
ถ้าตกมากกว่า 35.1 ขึ้นไปเราถือว่าปริมาณฝนตกหนัก ครับถ้าจะหนักมากอาจจะ
แล้ว แล้วปริมาณที่
500 ขึ้นไป
วัดได้นะครับ ปริมาณที่วัดได้
ปริมาณที่วัดได้ครับก็อยู่ประมาณก็อย่างเมื่อวานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับ 40-50 มิลขึ้นไป
โอ้
แนวชายฝั่งก็ถือว่าเป็นฝนตกหนักถึงหนักมาก
อืมอืม
ครับผม ครับ
ตอนนี้พี่น้องคุณผู้ฟังพี่น้องคุณผู้ชมที่รับฟังรับชมกัน ในขณะนี้เนี่ยก็คือตอนนี้เราเข้าในเลเวลที่บอกว่าเป็นลักษณะของฝนตกหนักมากถึงหนักถึงหนักมากนะครับ
ครับผม
พี่น้องชาวเรือโอเคเราจะได้ยินคำที่มาเป็นเซตๆอย่างนี้นะครับเช่นให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพี่น้องชาวเรือควรงดออกจากฝั่งอันนี้ยังคงเป็นสิ่งที่จะต้องประกาศให้ได้รับทราบกันเป็นปกติใช้ wording ใช้ถ้อยคำนี้กันเลยถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับผมก็ตามสื่อต่างๆครับทางกรมอุตุเราก็จะมี pattern ออกลักษณะนี้คือ ถ้ากรณีที่คลื่นลมแรง
ครับ
ก็จะออกเตือนชาวเรือและให้ระมัดระวังแล้วก็พี่น้องที่ประชาชนที่อาศัยอยู่แนวชายฝั่งก็ให้ระวังคลื่นลมแรงที่เข้าปะทะแนวชายฝั่งครับผม
ครับวันนี้เหลือเวลาอีก2 นาทีเดี๋ยวลากันไปก่อน สวัสดีครับ